เป็นหยัง
อันตรายเคยจบประสบการณ์อะตัว
ประสบการณ์ตอนไหนน้อ
ตอนตาย
ตอนไหน ตอนจัดรายการวิทยุ
เขาสิว่ามันตายตัวผืนมันเนี่ยเขาสิว่ามันตายอย่างโซ่สาวไปมือหนึ่งกูไปจากก็ยายนางพ่อใหญ่หนึ่งหัวลานฝ่าเดี่ยวมาป้าป้าป้าคนนี้ยายนางมึงนั่งตายถ่ายโดนซักกูบ่าแล้วก็ซาเนี่ยกวางสิฝ่าเดี่ยวมาเป็นโทรศัพท์เสยดูก็อยู่ที่โรงแจ้งบ่า อันตรายฝ่าเดี่ยวฝ่าไม่ของงานมาอย่างเสียดีกว่า
กูได้คลิปใหม่แล้วมึงกำลังเลือกในง่า นี่นะเบื้องหลังของอัน มูลมีพาแซ่บมูลมีชาแนล <laughs> เบื้องหลังเพิ่น เบื้องหลังอีหลีเด้อพี่น้องเบิ่ง <laughs> เบื้องหลัง ตอนนี้เพิ่นกำลังเตรียมของไปตลาด มื้อแลงอยู่บ่ซั่นอันกำลังสิ เตรียมในง่าไปขายตลาด <laughs> เพิ่นเป็นเจ้าของสวน เกษตรอินทรีย์เกษตรผสมผสานเด้อพี่น้องมีแปลงนาสาธิตนำแบบว่าปลูกนาบ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีพี่น้องใส่แต่อัน EM อย่างเดียว ปุ๋ยชีวภาพ นี่เบื้องหลังเพิ่นของแท้เบื้องหลังเพิ่น <laughs>
การติดตาม
เพิ่นก็เป็นเจ้าของฝากติดตามช่องของมูลมีชาแนลนำเด้อพี่น้องเด้อ
ช่อง
นี่เบื้องหลังเพิ่น <laughs> เบื้องหลังอีหลีเด้นี่ พุ่นลูกน้องเพิ่นนอนเฝ้าพี่น้องเอ้ยอยู่แบบพอเพียงพี่น้องบ่ต้องหรูหรา อยู่แบบง่ายๆแบบสบายๆพี่น้อง อูแองน้ำเด้พี่น้องนี่เบิ่ง เพิ่นก็ย้านมันตกแตกเด้เพิ่นเอาเสือกผูกคอมันไว้ อยู่แบบพอเพียง ติดตามเพิ่นช่องมูลมีชาแนลให้มันถึงพันได้ไวเด้อเพิ่นจะได้มีจะได้สร้างรายได้เพิ่นสิได้อัน ซื้ออิฐซื้อปูนมาแอมเถียงเพิ่นพี่น้องเบิ่งตอนนี้เพิ่นก็ยังแอมผาตะตองอยู่เบิ่ง เพิ่น แต่ว่าของเฮาก็บ่ต่างจากเพิ่นปานใด <laughs> เฮาก็ยังแอมฝาอยู่คือกัน
ความทุกข์ยากปากหมอง
แต่ว่าเฮาก็มีความสุขเนาะในการใช้ชีวิตเนาะ
ชีวิตมันควันมาก
ม่วน
เด็กมันใหม่
บ่ต้องไปซีเรียสหยังบ่คือคนอื่นที่เขาเจ้าดิ้นรนหาเงินหมื่นเงินแสนกันพี่น้องอันนี้เฮานี่หาเงินบาทเงินสิบเนาะ
ขอแค่มีอยู่มีกินก็พอเขาไม่เป็นหนี้เป็นสินเขา
พี่น้อง เพิ่นก็สิหายเด้อบาดนี้ถุงจักบาท ถุงละ10บาทบ่
สามถึงสาม
ถุงละ20 3ถุง50ตัวเพิ่นหว่านไว้หม้องหั้นก็หลายหลายพี่น้องมันยังทันแก่ สิเฮ็ดจักซ้อน ใส่ถุงจักซ้อน สองซ้อนบ่ มื้อแลงได้หยังแหน่ล่ะไปตลาด
หลายอยู่
ผักหมได้จักกำ
มันมี400 500
ผักหมได้ 400
500
500 สามกำ 10
ขายส่ง
แล้วได้หยังอีกแหน่ ได้บักบวบ บักบวบหลายปานใด
บักบวบ 100
บักบวบ 100
หมดรุ่นแล้ว
เบิดรุ่นแล้วว่าซั่นมันว่า
ผักแยงบ่ได้เก็บ ค่าคนดิน
เอา คือบ่เก็บผลค่าได้ เติมกันตัวจัก 100 200
บ่ ผักแยงบ่ได้เก็บงวดนี้
มันยังสั่นอยู่
บักนาว บักนาวก็หมดรุ่นแล้ว
นาวอยู่สวนข่อยมันตายได้ ยืนต้นตาย
บักนาวขายดีพี่น้องเอ้ย บักนาวหมดรุ่นแล้ว
บักนาวข่อยนั่น ยามมันถืก ยามมันถืกกะดกดก บัดยามมันแพงนั่นหน่วยก็บ่เป็น
เพิ่นมักกันเด้หน่อไม้นะ
น้องพี่น้อง กำลังถ่ายคลิปอัดคลิป ฝนตกฟ้าฮ้อง งัวเพิ่นก็มาเฝ้าพี่น้องเอ้ย งัวเพิ่นอ้วนอ้วนพี่น้องเบิ่งพุ้น หนังกระดูกหุ้มกันไล่กันหยาบหยาบอยู่พี่น้อง อ้วนหลาย
งัวดอนมันมักหน่อไม้เด้ งัวแคะจ้า งัวแม่ตายจ้า
มันมากำลังสิเอามีดแทงเฮาว่าซะ
<laughs>
บ่พอใจ เอาหน่อไม้หนี
ง่า
งัวเพิ่นอ้วนหลายเนาะ
อ้วนเด้
อ้วนแล้วบ่นี่
นี่ได้อ้วนสิโพดเนาะ งัวลาดเนาะ งัว
เพิ่นงัวกระโดนบ่
งัวแคะ
บ่แม่นงัวแคะ เพิ่นงัวกระโดน
งัวแคะ งัวดอด
ลูกหลอด
ลูกหลอด โอ้ ยางมันเลย กระโปงขึ้นแบบ งัวแคะ งัวลูกดอดจ้า คือสวนสัตว์ตัว แม่ตายจ้า
ได้จักชุดอะ ในงา
สี่ สองชุด
สองชุด ได้ 100
มันบ่แห้งเนาะ ง่ายๆ มันอยู่กระสอบ
ยังได้ทุบอยู่
ตากแดดมันแห้งมันก็ฟูอีก